โดยข้าน้อยก็น้อมนมัสการ ขอถามคำถามเกี่ยวกับการซื้อเลขค่ะนะ การซื้อเลขนี่ผิดศีลบ่ค่ะนะ สองก็คือผู้ที่เขาจะซื้อกรณีเจตนาจะซื้อเพื่ออยากถูกเลขแล้วเอาไปเฮ็ดบุญ ก็จะมีคนบอกตัวนี้เพิ่นจะได้เอิ้นว่าเงินที่เอามาเฮ็ดบุญนั่นน่ะเนาะ ถือว่าเป็นเงินฮ้อนบ่คะนะ นมัสการ
อืม การซื้อเลขผิดศีลบ่ อันนี้หมายถึงฆราวาสติ คันพระซื้อนี่ผิดอยู่แล้ว ผิดศีลอยู่แล้วพระซื้อนี่นะ เพราะว่าเพิ่นห้ามพระซื้อเปลี่ยนแลกขาย ห้ามพระบ่ให้รับเงินพร้อม ก็เลยผิดไปหลายกระทงพระนี่เนาะ เฮาบ่เว้าซะพระ เฮาเว้าเรื่องโยม ก็ไปถามเบิ่งศีลโยมมีเท่าใด ห้าข้อ หนึ่ง งดเว้นการฆ่าสัตว์ งดเว้นการลักทรัพย์ งดเว้นการประพฤติผิดในกาม งดเว้นการเว้าตัว งดเว้นการดื่มน้ำเมา มีงดเว้นจากการซื้อเลขบ่ บ่มี โอ้ แสดงว่าบ่ผิดศีลเด้อ บ่ได้ผิดศีลอิหยังเนาะ แต่ว่าเนาะ แต่ว่า มันเป็นอบายมุข เป็นปากทางแห่งความเสื่อม เมื่อมันเป็นปากทางแห่งความเสื่อมก็เป็นเหตุให้คนนี่เสื่อม เบื้องต้นเสื่อมจากกุศลแล้ว เสื่อมจากกุศล ย้อนอย่างไรมันเป็นความโลภ เป็นความโลภ นะ เมื่อเป็นความโลภพาบุคคลไปสวรรค์ได้บ่ บ่ได้ เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก เพิ่นเลยบอกเป็นปากทางแห่งความเสื่อม การซื้อเลขบ่ได้ผิดศีลแต่เป็นปากทางแห่งความเสื่อม อ้าวอาจารย์เมื่อบ่ผิดศีลมันสิไปนรกได้จังใด ไปอบายได้จังใด บางบุคคลบ่ต้องผิดศีลหยังเลย แต่ว่าโกรธเขา พยาบาทมาดร้ายเขา อิจฉาริษยาเขา ผิดศีลบ่ใด แม่ตู้วี ขี้ถี่นี่ผิดศีลบ่ใด บ่ผิดศีลเลย แต่ตกนรกได้บ่ ตกนรกได้ทั้งนั้น ขอแค่เป็นอกุศลเถอะ แต่ถ้าถามว่าผิดศีลบ่ก็ต้องตอบว่าบ่ผิดศีล แต่ถามว่าเป็นอบายมุขบ่ก็ต้องตอบว่าเป็นอบายมุข และอบายมุขเป็นอกุศลนี่นะ ใจมันประกอบด้วยความโลภโมโทสันนี่นะ มันเป็นปัจจัยแก่การเข้าถึงอบายทุคติวินิบาตนรกบ่ ก็ต้องตอบว่ามันเป็นปัจจัย ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้ ถึงอาตมาจะตอบว่า มันบ่เป็นดอก มันก็เป็นเพราะความจริงมันเป็นแบบนั้น เห็นบ่ แต่ถามว่าอาจารย์มันเป็นเงินฮ้อนบ่ล่ะอาจารย์ เขาถึกเลขแล้วเขาเอาเงินไปเฮ็ดบุญได้บุญบ่ อย่าไปเอาการเฮ็ดบุญกับการเฮ็ดบาปมาสับสนกัน ตอนให้ทานใจเป็นกุศล อาจารย์ยิง ใจเป็นกุศล เนาะ ใจเป็นกุศลก็เอิ้นว่าบุญนั่นแหละ เขาแต่งตั้งเข้าปลาอาหารอย่างดี นิมนต์พระสงฆ์เขาเจ้ามาถวายทานอย่างดี บรรจงปาณีตเฮ็ดให้ทาน ตอนนั้นมันก็เป็นมหากุศลไป แต่ว่าถ้าหากเขาบ่ได้มีจิตใจดีงามเลย เฮ็ดไปซื่อๆ อันนั้นก็บ่ได้บุญกุศลหยังแหละ เงินมาแต่ไสก็บ่ได้บุญกุศลอันนั้นน่ะ หามาด้วยน้ำพักน้ำแฮง หยาดเหื่อแฮงกายอย่างชอบธรรมก็ตาม แต่ทางใจบ่เป็นบุญเลย ใจบ่ดีเลย ทานในขณะนั้นก็บ่ได้บุญเท่าเขาอันซื้อเลขแล้วเขาได้มาหั่น แต่ต้องเข้าใจนะ ซื้อเลขมันเป็นปากทางแห่งความเสื่อมนะ เสียใจหลาย ตายตอนนั้นก็ตกนรกเลย บ่ถึกเลขได้ทั้งซื้อจนหมดเนื้อหมดตัว เออ คือว่าบางคนนั่งอยู่ดีหมู่บอกว่าเจ้าถึกเลขเด้อ ดีใจหลายตกตังคอหักตายก็ไปนรกคือกันได้ เออ เป็นปากทางแห่งความเสื่อมเนาะ อันนี้ก็เว้าให้ฟังซื่อๆดอกเนาะ ว่ามันเป็นแบบนี้ลักษณะของมัน
โดยคณะขอโอกาส แล้วกรณีที่ข้าเจ้าด้วยเจตนาดีซื้อเลขอยากซื้อเลขเพื่อมาเฮ็ดบุญนั่นนะก็อันนี้เอิ้นว่าเป็นปากทางแห่งความเสื่อมบ่คะนะ
ก็ปากทางความเสื่อมเนี่ย อาจารย์หญิง สมมติอาจารย์หญิงจะไปฆ่าสัตว์ ไปเฮ็ดบุญ จะบอกว่ามันเป็นความดีบ่การฆ่าสัตว์ มันบอกบ่ได้ ความบ่ดีก็คือความบ่ดี แม่นบ่ มันต้องคนละ คนละขณะจิตกัน ตอนให้ทานเป็นขณะจิตหนึ่ง ความจงใจอยากจะฆ่า หรือความจงใจอยากจะขโมย ความจงใจอยากจะซื้อเลขเนี่ย มันคนละจิตคนละดวงคนละประเภทกัน ต้องแบ่งออกแบบนี้ บ่แม่นจะเอาไปสำรวมกันหมดเลยบ่ได้ ต้องแยกคนละคณะ คนละเวลา คนละช่วงกัน เนาะ อ่ะ อนุโมทนา
โดยคณะขอต่อด้วยประเด็นคำว่าผีเนาะกันนะเนาะ เพราะว่ามีคนสนทนานำเพิ่นว่าผีนี้บ่แม่นคำศัพท์ของพระพุทธเจ้าและบ่มีในผีบ่มีตัวตนกันนะมาสการ
เรื่องผีเนาะ <coughs> ก็คืออาจารย์เว้านั่นแหละเนาะ อาจารย์ก็เว้าไปเมื่อกี้นี่ว่า พระพุทธเจ้าบ่ใช้ภาษาลาว บ่ใช้ภาษาไทย พระพุทธเจ้าใช้ภาษาบาลี แต่ที่นี่คำว่าผีนี่นะเป็นภาษาอย่างไรภาษาลาวภาษาไทย พระพุทธเจ้าใส่คำว่าปีศาจะแปลว่าปีศาจ ภาษาลาวเอิ้นปีศาจปีศาจดนไปดนไปก็เออเหลือแค่ผี กลายเป็นปีปีปีแล้วก็ผีไป ก็เอิ้นผีเนาะภาษาบาลีในพระไตรปิฎก เต็มเลยอันคำว่าปีศาจปีศาจหรือผีนี่นะ บ้านเราเอิ้นผี ในศัพท์สำนวนการแปลพระไตรปิฎกก็เอิ้นว่าปีศาจ เข้าใจปะ ปีศาจหรือผีนั่นแหละเนาะในพระวินัยปิฎกก็ปรากฏในพระสูตรก็ปรากฏ หลายนะ อดีตชาติของพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ ยกชาดงชาดกมากะมีปรากฏหลายเรื่องปีศาจนี่นะ แต่ต้องทำความเข้าใจคำว่าผีนี้ สิ่งใดก็ตามที่น่าย่านกลัวเขาเอิ้นว่าผี แม่นบ่ สิ่งใดที่น่าย่านกลัวคือเอิ้นว่าผีเคยได้ยินคำว่าบ่ปีศาจคุกฝุ่นเคยได้ยินบ่ ผีคุกขี้ฝุ่น เนาะเป็นผีน่าย่านกลัวแล้วบ่พอยังไปเกือกขี้ฝุ่นซะอีกนะ น่าย่านกลัวสิ่งที่น่าย่านกลัวเขาเอิ้นว่าผี แม้แต่เราเห็นเทวดาเขาก็เอิ้นว่าผี เห็นยักษ์ก็เอิ้นว่าผีเห็นเพศก็เอิ้นว่าผีเห็นนาคก็เอิ้นว่าผีไป สิ่งที่น่าย่านกลัวเอิ้นว่าผีกันหมด แม้แต่ยักษ์เขายังเว้าให้ตัวเองในพระสูตรในสังยุตตนิกายบอกว่าลูกเอ๋ยย้อนเฮาบ่มีศีลบ่มีธรรมนี่แหละเฮาจึงเป็นแบบนี้นะ ให้เฮามีศีลมีธรรมแล้วเฮาจึงพ้นจากกำเนิดของความเป็นผีนี้ คือความเป็นปีศาจนี้ ยักษ์นะเขาก็เอิ้นตัวเองว่าเป็นปีศาจ เป็นผีพระพุทธเจ้าตรัสไว้บ่ล่ะ เจ้าเว้ากับ เพชฌฆาตก็ตามเว้ากับปีศาจก็ตาม นะ แต่ว่าเว้ากับผู้หญิงนี่เฮงกว่าอีก ให้ ประพฤติกับผู้หญิงนี่เฮงกว่าการเว้ากับปีศาจนั่นอีก พระองค์ก็เว้าแบบนี้ เห็นบ่ล่ะ จะบอกกับพระพุทธเจ้าบ่ได้เว้าจังได แต่ว่าพระพุทธเจ้าใช้คำว่าปีศาจ ภาษาลาวภาษาไทยละเอิ้นว่าผีเท่านั้นเอง จะบอกกับพระพุทธเจ้าบ่ได้กล่าวนี่ มีโทษได้ เนาะ
ขอโอกาสค่ะนะ คือได้ยินมาว่า พวกผีหรือพวกใดอันปีศาจหรือหยังก็แล้วแต่เพิ่นบ่สามารถเฮ็ดหยังให้เราได้บ่คะ
ก็เป็นความเข้าใจของบุคคลนั้นๆที่บ่ได้ใคร่ครวญให้ละเอียดเนาะ ในพระวินัยปิฎกเนี่ย กผีสิงพระภิกขุ พระองค์ก็อนุญาตให้บริโภคเลือดได้กินเลือดได้แม่นบ่เฉพาะภิกขุผู้ผีเข้าเนี่ย ในพระสูตรก็หลาย บ่แม่นแต่มนุษย์ดอกถึกสิงอะพรหมก็ยังถึกสิง เคยได้ยินบ่พญามารไปสิงพรหมอะ พญามารก็ไปสิงพรหมได้ นะเขาจะบอกว่าเขาบ่มีอำนาจสามารถเฮ็ดหยังให้เขาได้มันเป็นไปบ่ได้ เนาะ เป็นอย่างในวินัยปิฎกในวิภังค์แต่ละบอนแต่ละบอนมันจะบอกว่าภิกขุผู้ ถูกผีสิงหรือ ถูก อมนุษย์ทำให้นี่นะ เป็นอนาบัติได้บางอย่างในคือเฮ็ดไปก็บ่เป็นอาบัติ เพราะฉะนั้น ผีมันก็สามารถเฮ็ดให้เราได้แต่ผีในที่นั้นเขามีอำนาจส่ำใด บางเทื่อก็เป็นเทวดาเป็นยักษ์ เนาะเป็นนาคเป็น ครุฑ เป็นอสุรกายเป็นเพศแล้วแต่อำนาจของเขาเขาสามารถที่ให้เราได้
โดยคณะขอโอกาสคือปัจจุบันนี้เราได้ยินว่า วิญญาณค่ะนะ วิญญาณ วิญญาณนี้เป็นคำศัพท์มาแต่ทางใดคะนะ วิญญาณกับผีอันเดียวกันบ่คะ
ความเข้าใจของคนลาว คนไทยนี่นะเขาใส่ศัพท์ผิด ผิดจากพระไตรปิฎก คันเขาจะไปจับเอาพระไตรปิฎกมาสรุปคำเว้าของประชาชนทั้งหมดนี่มันบ่ได้ เข้าใจบ่ความเข้าใจของประชาชนเขาเข้าใจว่าวิญญาณนั่นน่ะคือผี แต่ความจริงคันตามพระไตรปิฎกวิญญาณคือสิ่งที่รับรู้ รับรู้ทางตาก็เอิ้นว่าจักขุวิญญาณทางหูทางดังทางลิ้นทางกายก็เอิ้นว่าวิญญาณตามนั้น เขาจะเอาตัวนี้ไปสรุปความเข้าใจของชาวบ้านชาวเมืองทั้งหมดบ่ได้ เข้าใจปะ เขาเข้าใจว่าคำว่าวิญญาณนี่คือผี นะ โดยความเข้าใจเขาแบบนี้คือคำว่าเฮาปีศาจกับผีนี่แหละ เขาจะเอาคำว่าในพระไตรปิฎกไปสรุปว่าเขาบ่ถึกหมดนี่ บ่แม่น การสอนธรรมะให้กับฆราวาสญาติโยมเขาผู้เขามีความเข้าใจไปนั้นต้องใส่บัญญัติโวหารแบบเขา เพื่อสื่อให้เขาเข้าใจ สิ่งที่เขาเอิ้นวิญญาณน่ะนะมันก็มีทั้งขันธ์ห้าหมด รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณแต่ว่าเขามีกายละเอียดที่เขาบ่สามารถเห็นด้วยตา คนโดยทั่วไปเลย เอิ้นจำนวนนี้ว่าวิญญาณเท่านั้นเองความเข้าใจของฆราวาสญาติโยม แต่ตามความเป็นจริงเขามีทั้งวิญญาณ ทั้งสังขาร ทั้งเวทนาทั้งสัญญาทั้งรูปขันธ์ห้าครบบริบูรณ์ มีขันธ์ห้าครบคือกัน เนาะ สามารถเบียดเบียนเขาได้บ่ล่ะ ก็เฮาอยู่บ่เป็นสุขซุมื้อนี่ก็ย้อนนี่แหละเทวดาเบียดเบียนก็บ่แฮงแล้วแม่นบ่ อืมเฮ็ดให้เฮาได้บ่ล่ะเทวดา ฮู้กันบ่ล่ะเทวดาเฮ็ดให้เฮาได้บ่
ก็น่าจะได้โดย
ก็ได้ตัวบ่ ยังสิบ่ได้ เทวดากับอมนุษย์ คันย่านเขาก็เอิ้นเขาว่าผี <laughs> นะ เจ้าแล้วบ่
โดยคณะนมัสการ ขอต่อด้วยเรื่องน้ำปานะขะน้อย อาจจะเป็นปัญหาเก่าแต่จะเป็นปัญหาใหม่สำหรับบางบุคคลขะน้อย ฉะนั้นขอนิมนต์อาจารย์อธิบายเรื่องน้ำปานะอีกบัดหนึ่งขะน้อย นมัสการ
เข้าใจกันเนาะ เรื่องน้ำปานะ กาลิกในพระวินัย ที่เพิ่นใช้กันมีอยู่สี่กาลิก กาลิกแปลว่าสิ่งที่ ฉันตามกาลเวลา หนึ่งยาวะกาลิกประเภทอาหาร สั่นได้แต่เช้าฮอดเที่ยง สองยามะกาลิก สั่นได้ส่วนยามคือก่อนแจ้ง ก่อนแจ้งของมือมือนั้น สามสัตตาหกาลิก สั่นได้ตลอดเจ็ดมื้อ หับประเคนแล้วเก็บไว้สั่นได้ตลอดเจ็ดมื้อ สี่ยาวะชีวิต เก็บไว้สั่นได้ตลอดชีวิต ประเภทแรกเป็นอาหาร ประเภทที่สองเป็นน้ำปานะ ประเภทที่สามกับประเภทที่สี่ เป็นยา เนาะเป็นยา แต่ยาบางอย่างเก็บได้แค่เจ็ดมื้อ ยาบางอย่างเก็บได้ตลอดชีวิต น้ำมัน น้ำผึ้ง น้ำอ้อย เนยใส เนยข้น ห้าอย่างนี้เอิ้นว่าเภสัชห้า เป็นสัตตาหกาลิก เก็บได้เจ็ดมื้อเป็นอย่างยิ่ง ต้องสละออกทิ้ง เนาะ บัดนี้เรามาว่าเรื่องของน้ำปานะ เอิ้นมันว่ายามะกาลิก ยามะกาลิกว่าสั่นได้ส่วนยาม การเวลาได้แค่ส่วนยาม หับประเคนแล้วได้ส่วนยามคือก่อนแจ้ง ฉันได้ก่อนแจ้ง แจ้งแล้วก็บ่สามารถฉันได้แล้ว เมื่อหับประเคนไปแล้ว บัดนี้มันเกิดขึ้นมาได้ในไหนน้ำปานะ นะ ต้องเข้าใจก่อนเนาะ น้ำปานะเป็นสิ่งที่บุคคลควรดื่ม นะ น้ำปานะนี้ มีเรื่องเกิดขึ้นมาจากเกณิยสดิน ที่นิมนต์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไป หับทานของเรา เนาะ เมื่อก่อนก็มีมาแล้วเด้ เพิ่นก็ระนึกไปถึงอาจารย์ของเพิ่นที่เป็นฤาษีรุ่นก่อนๆนะ อาจารย์ของเพิ่นก็บ่บริโภคอาหารเวลาวิกาล ฉันได้แต่น้ำปานะ แม้แต่พระสมณโคดมก็ต้องงดเว้นอาหารในเวลาวิกาลและกะ ฉันน้ำปานะ เพิ่นก็เลยนิมนต์ให้พระพุทธเจ้าทรงรับน้ำปานะของเพิ่น แสดงว่าน้ำปานะมีมาก่อน ก่อนพุทธศาสนาแล้ว มีมาก่อนหน้านั้นแล้ว นะ แต่ว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอนุญาตไว้ อาศัยเรื่องของเกณิยสดินนี่แหละ ตรัสอนุญาตแก่ภิกขุทั้งหลายว่า ภิกขุทั้งหลาย เฮาอนุญาตน้ำปานะแปดชนิด ให้ว่าจือเด้อ หนึ่ง น้ำหมากม่วง สอง น้ำหมากว่า สาม น้ำหมากกล้วยที่มีเม็ด สี่ น้ำหมากกล้วยที่บ่มีเม็ด ห้า น้ำหมากซาง หก น้ำหมากจันหรือ องุ่น เจ็ด น้ำเง่าบัว แปด น้ำหมากฝางหรือว่าลิ้นจี่ เนาะ แปดอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสอนุญาตโดยตรงที่เป็นหมากไม้ เง่าบัวนี่ จัดเป็นน้ำปานะได้อย่างเดียวเป็นเง่าเนาะ นอกนั้นเป็นหมากไม้ แต่ที่นี่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสอนุญาตเติมว่าภิกขุทั้งหลายเฮาอนุญาตน้ำหมากไม้ทุกชนิดเว้นน้ำต้มเม็ดข้าวเปลือก จื่อตัวนี้กันเด้อ พระองค์บอกว่าหมากไม้ทุกชนิดเว้น น้ำข้าว น้ำ น้ำข้าวเปลือกเด้อ ผมตัดไปนี้ก่อน ต่อไปพระองค์ตรัสอีกว่าภิกขุทั้งหลายเฮาอนุญาตน้ำใบไม้ทุกชนิด เว้นน้ำต้มผัก น้ำต้มผักหรือน้ำผักดอง น้ำซักส้มนี่นะยองวัด ภิกขุทั้งหลายเฮาอนุญาตน้ำดอกไม้ทุกชนิดเว้นดอกหมากสาง ดอกไม้ทุกชนิดเอามาเฮ็ดน้ำปานะได้หมด เนาะ ภิกขุทั้งหลายเฮาอนุญาตน้ำอ้อยสด แสดงว่าเว้นจากแปดอย่างนั้นแล้ว พระองค์ก็ยังอนุญาตหมากไม้ทุกชนิดไว้ อันนี้นี่เฮาเอาอย่างเฮ็ด หมากนัดแม่นบ่ หมากนัดใส่ใบ โหระพาเนาะ อันนี้น้ำหมากแอปเปิ้ล นะ แต่ว่าต้องมีการ ทุบการปั่นการคั่นการกรองบ่ให้มีกากจึงเอิ้นว่าน้ำปานะได้ เนาะ เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าตรัสเท่านี้จบอาจารย์หญิง ตรัสว่าน้ำปานะมีเท่านี้แหละจบบ่ได้ตรัสวิธีการเฮ็ดไว้เลย เฮาฮู้ได้บ่ว่าเฮ็ดจังไดน้ำปานะเมื่อสมัยก่อน สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้ว เฮาฮู้ได้บ่
บ่
และเฮาจะฮู้ต้องฮู้จากบุคคลใด ต้องฮู้จากบุคคลที่เพิ่นอยู่ใน สมัยนั้น พระอุบาลีผู้เลิศด้านวินัยอยู่สมัยนั้นบ่ไม่ออกวาด พระอานนท์อยู่สมัยนั้นบ่ พระมหากัสสปะเป็นต้นอยู่สมัยนั้นบ่ พระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านี้ก็เลยรวบรวมคำสอนของพระพุทธเจ้ามาอธิบายไว้ว่าน้ำปานะต้องเฮ็ดแบบนี้เด้อ เฮ็ดแบบใด ทุบ คั่น กรอง ให้บริสุทธิ์ เฮ็ดให้สุกด้วยแดดสมควร เฮ็ดให้สุกด้วยไฟบ่ควร คำว่าสุกหมายถึงให้ฮ้อนน่ะนะ คันเอาไปตากแดดฮ้อนๆนี่สมควร เย็นๆก็สมควร แต่จะให้ฮ้อนหรือให้สุกด้วยไฟบ่ควร ถ้ามาสังเกตเบิ่งดูบัดนี้ปัจจุบันนี้เฮ็ดกันแบบใดน้ำปานะ ต้มแม่นบ่ ต้มหมากสาลี ต้มหมากอึก ต้มหมากถั่ว ต้มหยังไป บ่จัดเป็นน้ำปานะ จัดเป็นอาหาร จัดเป็นอาหารเมื่อจัดเป็นอาหารกะสันเวลาวิกาล บ่ได้ เนาะ อย่างอื่นสันเวลาวิกาลไม่ได้มีอนุญาตเรื่องนมบ่ น้ำปานะอนุญาตเรื่องนมบ่ บ่มี นะเพราะฉะนั้น คันเอาแต่พุทธวจนะเอาแต่คำของพระองค์เราจะฮู้ได้แค่นั้น เราจะบ่ฮู้วิธีขั้นตอนเลยนอกจากฟังคำของพราหมณ์ทั้งหลายแล้วนั้น
ຂໍໂອກາດຂ້ານ້ອຍ ອ່າ ໄດ້ຍິນເມື່ອກີ້ນີ້ວ່າໝາກໄມ້ທຸກຊະນິດສາມາດເປັນນ້ຳປານະໄດ້ ແຕ່
เว้น
ເວັ້ນ
เว้นน้ำเม็ดข้าวน้ำต้มเม็ดข้าวเป็นต้น
ຄືໝາກພ້າວ ໝາກຕານ ຈັ່ງຊີ້ ສາມາດເປັນນ້ຳປານະໄດ້ບໍ່ຂ້ານ້ອຍ?
พระอรรถกถาจารย์เพื่ออธิบายไว้ว่า บ่ถึงพระพุทธเจ้าจะไม่ได้ตรัสไว้โดยตรง แต่ถ้าหากมันมีคติเดียวกันกับข้าว คือกินแล้วมันจะอิ่ม มีคติเดียวกันกับข้าว นั่นจัดเป็นการห้ามพร้อมเพิ่นเลยห้ามน้ำปานะ ที่เหตุจากมหาผลผลไม้ใหญ่เก้าชนิดอีกคือ น้ำหมากตาล น้ำหมากพร้าว น้ำหมากมี่บ้านน้ำหมากมี่ปลาหรือเอิ้นว่าสากี น้ำหมาก ฟัก น้ำหมากโตนน้ำหมากแตงไทยน้ำหมากแตงโมน้ำหมากอึ พวกนี้นะบ่ได้ ถึงจะต้มหรือบ่ต้มกะบ่ควร และยังบ่พอยังสงเคราะห์พวกถั่วเอิ้นว่าอปรณาชาติเข้าไปพร้อม พวกถั่วพวกงาเป็นต้นนี่น้ำพวกนี้เฮ็ดน้ำปานะบ่ได้ พระอรรถกถาจารย์เหล่านั้นบ่ได้เว้าลอยๆโดยอ้างหลักจากมหาประเทศซีในพระวินัยปิฎกว่า พระพุทธเจ้านี่นะได้ตรัสมหาประเทศซีไว้ จื่อได้บอกเมื่อนั้นอาจารย์เว้าเรื่องของมหาประเทศซีของพระสูตร มหาประเทศมาข้ออ้างใหญ่เห็นบ่ อันนี้คือกันข้ออ้างของวินัย พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเกิดความสงสัยเด้ เอ้าบางสิ่งบางอย่างพระพุทธเจ้าก็บ่ได้อนุญาตและก็บ่ได้ห้าม แม่ทองใบ เฮาจะฮู้ได้จังไดว่ามันถูกหรือผิดล่ะบัดนี้ พระองค์ก็เลยทรงอนุญาตว่าสิ่งใดที่ พระองค์จะอนุญาตล่ะภิกษุทั้งหลายเข้าไปถามพระองค์ได้ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเฮาจะ ตรัสมหาประเทศสี่ให้พวกท่านทั้งหลายได้ฟัง ภิกขุทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่ตถาคตบ่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้บ่สมควรเด้อ แต่ถ้าหากมันเข้ากับสิ่งที่บ่สมควร ขัดกับสิ่งที่สมควรสิ่งนั้นบ่ควรเด้อ บ่ควรแก่ภิกขุทั้งหลาย ก็หมายถึงห้ามนั่นแหละคำว่าบ่ควรก็หมายถึงห้ามแม่นบ่ สองภิกขุทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่ตถาคตบ่ได้ห้ามไว้ว่าสิ่งนี้บ่ควร แต่ถ้าหากว่ามันเข้ากับสิ่งที่สมควร ขัดกับสิ่งที่บ่สมควรสิ่งนั้นควรแก่ภิกขุทั้งหลาย บ่ได้ห้ามไว้บอกว่าบ่ควร แต่ถ้าว่ามันเข้าได้กับสิ่งที่ควรขัดกับสิ่งที่บ่ควรสิ่งนั้นก็สมควร เนาะ สามภิกขุทั้งหลายสิ่งใดก็ตามที่เฮาบ่ได้อนุญาตไว้ว่าสมควร บ่ได้อนุญาตไว้เลย แต่หากสิ่งนั้นเข้ากับสิ่งที่บ่สมควร ขัดกับสิ่งที่สมควร สิ่งนั้นก็บ่ควร เพราะมันเข้ากับสิ่งที่บ่สมควรอยู่เนาะ สี่ ภิกขุทั้งหลาย สิ่งใดที่ตถาคตบ่ได้ห้าม เอ่อ บ่ได้อนุญาตไว้ว่าสมควร หากสิ่งนั้นนะมันเข้ากับสิ่งที่สมควร ขัดกับสิ่งที่บ่สมควร สิ่งนั้นก็ควรแก่ภิกขุทั้งหลาย บ่แม่นว่าพระพุทธเจ้าบ่ตรัสไว้ แล้วบ่เอา บ่แม่น เห็นได้เลยว่าสิ่งใดพระองค์บ่ตรัสก็ตาม นั่นก็คือเป็นคำสอนของพระองค์ แม่นบ่ เพราะพระองค์ตรัสไว้นี่เลยบอกว่า เฮาบ่ได้อนุญาตกะยา เฮาบ่ได้ห้ามกะยา ถ้าหากว่ามันเข้ากับสิ่งที่ควร ขัดกับสิ่งที่บ่ควร มันละควร เฮาบ่ได้ตรัสไว้ว่าอนุญาต เฮาบ่ได้ตรัสไว้ห้าม แต่ว่ามันขัดกับสิ่งที่สมควร เข้ากับสิ่งที่บ่สมควร มันก็บ่ควร เนาะ สั้นต้องเอาอันนี้ไปเทียบ เพิ่นเลยบอกว่าพวกทัวพวกงานี่นะ บ่ได้ห้ามดอกว่าไว้เฮ็ดน้ำปานะ แต่มันมีคติเหมือนกันกับข้าว พวกหมากเอิกหมากโตนอันนี้นะมันมีคติเหมือนกันกับข้าว พวกเผือกพวกมันมันมีคติเหมือนกันกับเขาหมากสาลีหมากเดือยพวกนี้ มันเลยส่งเคราะห์เข้าไปในนั้น พระอรรถกถาจารย์ที่เพิ่นอยู่กับพระพุทธเจ้าสมัยนั้น พระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระอานนท์เป็นต้น พระอุบาลีเนี่ย เพิ่นอยู่กับพระพุทธเจ้าแม่นบ่ เมื่อเพิ่นอยู่กับพระพุทธเจ้าก็แสดงว่ามันเฮ็ดบ่ได้ พวกเพิ่นเลยบ่ให้เฮ็ด คันเฮ็ดได้เนี่ย พวกเพิ่นก็พาเฮ็ดแล้วแม่นบ่ เพราะเพิ่นอยู่กับพระพุทธเจ้า อยู่สมัยพระพุทธเจ้า อันนี้เฮาผ่านมาสองร้อยห้า สองพันห้าร้อยกว่าปีแล้ว เฮาบ่สามารถรู้ได้ คันบ่อาศัยท่านทั้งหลายเหล่านั้น บอกวิธีการ บอกขั้นตอน และบอกความประพฤติของพวกเพิ่นในสมัยนั้นให้เฮารู้ เนาะ คันว่า โอ้ย มหาผลเก้านี่น่ะ เฮ็ดได้ พระพุทธเจ้าก็เว้าไว้แล้ว เพราะว่าเพิ่นอยู่กับพระพุทธเจ้า แต่เพราะเหตุที่มันบ่ได้นั่นแหละ พระพุทธเจ้าก็บ่ได้เว้าอีหยัง แม่นบ่ อันนี้ต้องอาศัยหลักของพระวินัยมาตัดสินคือกัน คันผู้ใดบอกว่าอันใดพระพุทธเจ้าบ่เว้า บ่แม่นพุทธวจนะ ก็แม่นบ่ได้เว้าออกจากปากโดยตรง แต่เพิ่นก็บอกว่ามันสมควรและบ่สมควรอยู่ เนาะ อันนี้ก็คงจะพอเข้าใจเนาะ เรื่องของน้ำปานะ แต่ต้องเข้าใจเด้อ น้ำปานะที่สุกจังใดก็บ่ควรเด้อ สุกมันจะเป็นหยัง เป็นแกง สุกแล้วมันจะเป็นแกงเนาะ เนาะ แกงนี่เขาเอิ้นหยังแกงเนี่ย อาหาร เพิ่นเลยบอกว่าน้ำปานะที่สุกบ่ควร แต่ถ้าไปตากแดดให้มันร้อนซื่อๆ ให้มันสุกด้วยแดดแบบนั้นคือร้อนด้วยแดดควร ถ้าร้อนด้วยไฟบ่ควรเนาะ
ก็อาจารย์ ต้องได้ กล้องจักครั้งอาจารย์ และต้องได้ใช้ผ้าจักสั้นอาจารย์
เพิ่นบ่ได้ ระบุไว้ในอรรถกถา มีแต่บอกว่ามีการกรอง เฮ็ดโดยประการที่มันจะบ่มีก้าง เพราะเพิ่นบ่ได้อนุญาตก้าง ของหมากไม้เพิ่นอนุญาตน้ำที่คั่นมาจากหมากไม้นั้น น้ำหมากไม้ที่คั่นมาเอิ้นว่าน้ำปานะ เข้าใจเนาะ